ข้อที่10ครับ จงหาเซตของจำนวนจริง A นะจงหาเซตของจำนวนจริง A ทั้งหมดที่ทำให้สมการเนี้ยสมการกำลังสองเนี่ยมีคำตอบ นะฮะ A ที่ทำให้สมการมีคำตอบ เอ๊ะยังไงอะสมการกำลังสองเด็กๆจำได้ไหม เวลาเรามีสมการ ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ0นะฮะ เรามีสมการ ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ0เนี่ยนะเราจะแยก2วงเล็บถูกไหม นะถ้าแยกออกคงไม่ใช่ข้อสอบใช่ไหมพอแยกไม่ออกปั๊บไม่เป็นไรครับเราใช้สูตรลบ b ลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ 4ac หารด้วย 2a นี่เราใช้สูตรนี้ นะฮะเราใช้สูตรนี้ ซึ่งพอเราใช้สูตรนี้ปั๊บนะฮะเราก็จะวิเคราะห์ถึงลักษณะคำตอบใช่ไหม นะเราจะวิเคราะห์ถึงลักษณะคำตอบ <laughs> นะฮะว่าถ้าในรูทมากกว่า0มี2คำตอบคำตอบมีบวกลบถ้าในรูทเท่ากับ0มีคำตอบเดียว คือทั้ง2คำตอบมันเท่ากันใช่ไหมเพราะรูท0มันได้0ก้อนนี้ก็จะหายไปแต่ถ้าในรูทติดลบสมการต้องไม่มีคำตอบเห็นไหมมี3ลักษณะแต่ข้อสอบข้อเนี้ยนะครับปี67ข้อ10ข้อเนี้ยเขาใช้คำว่ามีคำตอบมันพอเขาใช้คำว่ามีคำตอบก็แปลว่าอะไรอาจจะมี1หรืออาจจะมี2คำตอบก็แปลว่าเจ้า b กำลัง2ลบ 4ac อาจจะมากกว่า0หรืออาจจะเท่ากับ0เพราะถ้ามากกว่า0มี2คำตอบใช่ไหมล่ะ นะถ้าเท่ากับ0มีคำตอบเดียวนะฮะเห็นไหมอันนี้แค่พิจารณานะว่ามันมีคำตอบ นะแค่พิจารณาว่ามันมีคำตอบนะไม่ได้บอกว่ามี1คำตอบหรือมี2คำตอบอ่ะไปทีนี้อะไรคือ A อะไรคือ B เด็กๆนี่หน้า x กำลังสองนี่เราเรียก A นะหน้า x เราเรียก B นะครับแล้วก็ตัวเลขเฉยๆไม่มี x เราเรียก C เรียบร้อยนะเพราะฉะนั้นถ้าพิจารณาถึง A ที่ทำให้สมการมีคำตอบเนี่ยเอาไว้ก่อนนะข้อนี้ถ้าน้องอ่านดีๆนะฮะมันจะมีอยู่2 wording หลักกับ wording รอง wording หลักบอกว่าขอแค่มีคำตอบ wording รองคือรองลงไปอีกครับ จริงๆไม่รองแล้วเนี่ยลากหลักลงไปนะคือลึกลงไปอีกว่าไอ้คำตอบที่มีเนี่ยต้องเป็นจำนวนจริงบวกอย่างน้อย1คำตอบนะ at least one นะฮะเป็นจำนวนจริงบวกอย่างน้อย1คำตอบเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆขอดูคำตอบกว้างๆก่อนขอดู universe ของ A ก่อนที่ทำให้สมการมีคำตอบก่อนเดี๋ยวมีคำตอบยังไงต้องไปวิเคราะห์อีกทีหนึ่งนะฮะ B คือมาหยิบ B มาครับนะฮะ2กำลัง2ได้4คูณกับ A บวก2ทั้งหมดกำลัง2นี่คือ B กำลัง2นะลบ 4ac นะฮะลบ 4ac มานะ A คือใคร C คือใคร ปิดหน้าตัวเองก่อนนะฮะลบ 4ac นะ A 1 C A บวก14 ปิดหน้าตัวเองแล้วมันยังไงไม่รู้เนาะ เปิดหน้าตัวเองก่อน <laughs> ปิดหน้าตัวเองแล้วมันเหมือนมองใครอยู่ไม่รู้นะฮะ มองตัวเองก็ยังดี อ้าว มาเด็กๆ เรียบร้อยครับท่าน เรียบร้อยครับท่าน แก้หา A เลยนะพี่ดอนขออนุญาตยกกำลังสองเลยนะฮะ แต่ก่อนขอยกกำลังสองนี่พี่ดอนเรา4หารตลอดได้ไหม นะขอแบบไวนะ เอา4หารตลอดเลย จะได้คิดเลขง่ายๆ ก็จะเหลือเจ้า a กำลังสองนะฮะ บวก 4a ใช่ไหมบวก4เอาลบแทงเข้าไปนะครับ ก็กลายเป็นลบ a ลบ14มากกว่าหรือเท่ากับ0นะฮะเอาละสวยๆครับหน้าเรียงดีกรีก็กลายเป็น a กำลังสอง 4a ลบ a เหลือ 3a นะฮะ4ลบ14ได้ลบ10นะก็จะแยก factor ได้อะไรลูก นะฮะแยก factor ได้ a บวก5กับ a ลบ2ชึบเรียบร้อยครับ เส้นจำนวนมา ปัง นะก็จะกลายเป็นอะไรลูกลบ5กับ2นะฮะบวกลบบวก มากกว่าเท่ากับวงทึบไปทางขวา เรียบร้อยครับ สวยงาม นี่คือ universe นะคร่าวๆว่า a ที่ทำให้สมการเนี่ยมีคำตอบเนี่ยนี่ต้องอยู่ในช่วงนี้ นี่คือ a ที่ทำให้สมการมีคำตอบ คือน้อยกว่าเท่ากับลบ5หรือมากกว่าหรือเท่ากับ2อ่ะทีนี้มีคำตอบไม่พอครับ เพราะโจทย์ใช้คำว่ามี นาคำตอบเป็นจำนวนจริงบวก พี่ดอนก็เลยไม่ฮะหยุดไม่ได้ครับ หยุดไม่ได้หรอก นะต้องมีการพูดต่อว่าลักษณะคำตอบมันเป็นยังไง แล้วมันเป็นบวกคือมากกว่าศูนย์นะมันเกิดอะไรขึ้น A ตรงนั้นถูกจำกัดเฉพาะลงไปไหม เอาละครับนะฮะพี่ดอนก็ขยับไปต่อนะขยับไปต่อที่ลักษณะของคำตอบนะฮะ อย่าลืมปิดเสียงนะเนี่ยขออภัยนะขยับไปที่ลักษณะของคำตอบครับลบ b ลบ b คืออะไรลบก้อนนี้ นะฮะนะลบก้อนนี้เอาลบแทงเลยดีกว่านะครับ มันได้ 2a ใช่ไหม นะ 2a บวก4ลบ b ก็ 2a ลบ4ลบ b บวกลบ square root b กำลังสองจริงๆจัดรูปมาให้แล้วใช่ไหมนี่ก็คือก้อนไหนนี่ก้อนนี้ a กำลังสองบวก 3a ลบ10นะฮะเขาเรียกว่าเพื่อความง่ายนะในการจัดการนะครับ เรียบร้อยละนะลบ b บวกลบ root b กำลังสอง นะอันนี้คือ b กำลังสองลบ 4ac เสร็จแล้วเนาะหารด้วย 2a นะครับ นะหารด้วย 2a ก็คือ2นะจริงๆพี่ดอนหยิบตรงนี้มาไม่ได้เด็กๆพี่ดอนต้องหยิบทั้งก้อนนี้เลย นะฮะลืมไปเพราะตรงนี้พี่ดอนเอา4หารแล้วเด็กๆเห็นป่ะเอา4หารแล้วจัดรูปเพราะฉะนั้นเวลาพี่ดอนจะหยิบมาใช้จริงๆลักษณะคำตอบเนี่ยนะ4ตัวนี้ยังอยู่ด้วยนะ นะขอถอดรูทมาเลยได้ไหม นะฮะจริงๆ4อยู่ในรูทถอดรูทออกมาเป็นเลข2นะฮะขอใส่2ตรงนี้นะฮะน้องไม่งงนะครับ นะเดี๋ยวพี่ดอนไฮไลท์ให้ละกันว่ามันเอามาจากไหน นะก้อนนี้ชื่อ b กำลังสองลบ 4ac เนาะนี่เอามาจากก้อนนี้ ก้อนเดียวกัน แล้วมีการจัดรูปโดยการเอา4หารเนาะมันเลยเป็นก้อนเล็กก้อนนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเขียนย้อนกลับไปที่สูตรนะฮะ เราก็ต้องเอา4คูณเหมือนเดิมเนาะก็ต้องเป็นก้อนนี้เนาะนะพี่ดอนดึงออกมานอกรูทก็คือได้2เอาละนะฮะทีนี้นะ2เกะกะพี่ดอนเอา2ตัวล่างเนี่ยหารทุกตัวเลยเห็นไหมนะมันสามารถหารได้หมดเลยมันจะได้อะไรลูกมันจะได้เป็นลบ a ลบ2บวกลบ square root เห็นไหม นะ2ตัวล่างจะหายไปเลยฮะ a กำลัง2บวก 3a ลบ10นะเห็นไหมลักษณะคำตอบดูสวย นะคำตอบดูสวยเนี่ยก็เป็นไปได้คือบวกกับลบ นะพี่ดอนไฮไลท์ก่อนนี่ ขอไฮไลท์สีเหลืองสวยๆชึบ นะฮะเขาพูดว่านะคำตอบเป็นจำนวนจริงบวก อย่างน้อยหนึ่งตัวแปลว่าไม่ตัวบวกก็ตัวลบอ่ะที่เป็นบวกเป็นบวกก็คือมากกว่าศูนย์เพราะฉะนั้นพี่ดอนพิจารณาทีละกรณีกรณีที่หนึ่งครับนะฮะลบ a ลบ2บวก square root นะชัดนะ a กำลังสองบวก 3a ลบ10มากกว่าศูนย์ดูซิเกิดอะไรขึ้นนะว่า a จะถูกนะจำกัดแค่ไหน นะ a จะถูกจำกัดแค่ไหนอีกกรณีหนึ่งพี่ดอนใช้เป็นสีน้ำเงินครับกรณีลบ a ลบ2ลบเห็นไหมมีกรณีบวกกับกรณีลบนะ a กำลังสองบวก 3a ลบ10นะฮะ มากกว่า0อ่ะมาดูซิทั้งสองกรณีจะให้ a บริเวณไหน นะฮะอันนี้เป็นบวกเป็นยังไงหมายถึงว่าถ้าคำตอบบวกเนี่ยมันมากกว่า0มันมี2คำตอบใช่ไหมมีคำตอบลบ a ลบ2บวกก้อนบึ้มบึ้มกับลบ a ลบ2ลบก้อนบึ้มบึ้มนะฮะลองดูซิถ้าไอ้ก้อนบวกเป็นบวก เป็นยังไงได้ a บริเวณไหนมาก้อนลบ เป็นบวกได้ a บริเวณไหนมานะซึ่งต้องบอกเลยว่าบริเวณกรณี1หรือบริเวณกรณี2ใช้ได้ทั้งคู่ เพราะอย่างน้อยเป็นบวกอย่างน้อย1คำตอบบวก2คำตอบก็ไม่มีปัญหาครับใช้ได้ครับ ใช้ได้เลย นะสบมยหเอากรณี1กรณี2มายูเนียนกัน นะสบายสบายอ่ะกรณี1พี่ดอนแก้ครับ นะฮะลบพี่ดอนย้ายไปฝั่งปุ้นเนอะมันก็จะกลายเป็น square root a กำลัง2บวก 3a ลบ10มากกว่า a บวก2เห็นไหม จริงๆกรณี root มากกว่าเนี่ยนะฮะฝั่งขวานี่บอกเลยนะถ้า a บวก2มันน้อยกว่า0นี่ root มากกว่าลบนี่เป็นจริงทุกกรณีนะใช่ปะนะแต่ต้องระวังด้วยว่าใน root ต้องห้ามติดลบนี่ต้องอยู่ใน universe ตรงนี้ด้วยต้องระวังกับกรณีทางขวาเป็นบวกนี่ก็ต้องแก้ นะถามว่าแก้โดยการอะไรครับยกกำลังสองไงครับน้องนะฮะคงจะไปไหนได้ไม่ไกล ยกกำลังสองได้อะไร root หาย นายกกำลังสอง root หายหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสองยิ้มครับ เห็นไหม นะ a ย้ายมาฝั่งซ้ายได้ลบ a นะฮะลบ10ย้ายไปนู่นได้14เอาลบคูณตลอดเครื่องหมายเปลี่ยน a น้อยกว่าลบ14นะฮะแปลว่าอะไรครับก็จบแล้วไงครับถ้า a น้อยกว่าลบ14นี่จะแปลว่าอะไรแปลว่าทำให้ก้อนเนี่ยมันมากกว่า0อย่าเพิ่งไปดูในรูทห้ามติดลบนะพี่ดอนหมายถึงตอนเนี้ย a ที่ทำให้สมการหรือทำให้ก้อนก้อนเนี่ยมันมากกว่า0คือคำตอบเป็นบวกอะครับคือ a บริเวณนี้แต่ universe จะถูกบล็อกอยู่ดีครับแปลว่าห้ามเกิน universe เนี่ยเด็กๆต้องระวังซึ่ง a น้อยกว่าลบ14นี่ไม่ต้องกลัวครับอยู่ใน universe อยู่แล้วใช้ได้ ตึง ติ๊กถูกเลย ติ๊กถูกเลยนะ โอเคนะเรียบร้อยนะต่อไปไปดูกรณีที่2กรณีที่2ฮะย้ายไปฝั่งปุ้นพี่ดอนให้รูทเป็นบวกก่อนละกันเนาะ ดูมันเลอะเลอะเทอะเทอะนะฮะฝั่งนี้เป็นลบ a ลบ2แม่พี่ดอนลบย้ายไปบวกฝั่งนู้นเนาะแล้วขออนุญาตเอารูทมาเขียนฝั่งนี้ได้ไหมจะได้ง่ายต่อการวิเคราะห์ลบย้ายไปบวกนะแล้วรูทพลิกมาเขียนฝั่งนี้นะจะกลายเป็น square root a กำลังสองบวก 3a ลบ10น้อยกว่าลบ a ลบ2แม่เห็นลบแล้วเนี่ยเด็กๆอาจจะไม่สบายใจ นะฮะพี่ดอนต้องบอกเลยว่า root น้อยกว่าตัวที่ติดลบไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยบล็อกเลยครับเนี่ยข้อแม้เขาเรียกว่าอะไรมันมีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้น มันน้อยกว่าศูนย์ไม่ได้นะ ก้อนเนี่ยติดลบไม่ได้นะเพราะ root น้อยกว่าลบนี่ฮาเลยนะฮะคำตอบไม่มีนะแปลว่าอะไรฮะถ้า root น้อยกว่าศูนย์ไม่ได้ ไม่ได้แปลว่าอะไร root คนละฝั่งนะดูดีๆนะ square root น้อยกว่าก้อนนี้ก้อนนี้ติดลบไม่ได้ถ้าก้อนนี้น้อยกว่าศูนย์นี่คำตอบไม่มีเพราะฉะนั้นก้อนนี้พี่ดอนเขียนงี้ดีกว่านะกันน้องงงก้อนนี้จะต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ เท่ากับศูนย์ได้ไหมเท่ากับศูนย์ก็ไม่ได้อีกเพราะ root น้อยกว่าศูนย์ไม่ได้นะฮะได้แค่อะไรโอ้โหเอ็นดูต่อ ได้แค่มากกว่าศูนย์เฉยๆอันนี้ต้องระวังนะเด็กๆเขาเรียกว่าอะไรข้อจำกัดของในการแก้เนี่ยไม่ใช่เอะอะก็ยกกำลังสองสองข้างนะฮะ น้องจะต้องระวังดีๆนะพี่ดอนเขียนไว้ก่อนนะลบ a ย้ายไปนู่นเนาะ <coughs> ก็จะกลายเป็นนะฮะลบ2นะมากกว่า a หรือ a น้อยกว่าลบ2เนาะ นะข้อจำกัดนะครับเรียบร้อยแล้วยกกำลังสองเหมือนเดิมแก้เหมือนเดิมลูกข้อจำกัดมีแล้วน้องไม่กลัวแล้ว นะจะเหน็บหนาวเท่าไรไม่กลัวน้องยกเลยครับปั้ง นะปึ๊บรูทหาย หน้ากำลังสองลบกำลังสองอยู่ละ นะสองหน้าหลังลบลบเป็นบวกนะบวก 4a หลังกำลังสองได้4สวยๆครับชืบชืบเอา a มาอยู่นี่ได้ลบ a เอาลบ10ไปนู่นได้14เพราะเอาลบคูณปั๊บ a มากกว่าลบ14นะฮะแต่อย่าลืมนะมันถูกบล็อกนะ เห็นไหมมันถูกบล็อกว่าต้องน้อยกว่าใคร ต้องน้อยกว่าลบ2นะมากกว่าลบ14แต่น้อยกว่าลบ2เห็นไหมเห็นไหมถูกจำกัดละเพราะฉะนั้นมา พี่ดอนจะตอบแล้วนะครับคำตอบที่น้องตอบได้เนี่ยตอนนี้มี2เวด้านบนเนี่ยน้อยกว่าลบ14เดี๋ยวพี่ดอนเขียนก่อนน้อยกว่าลบ14ใช่ไหมด้านบนสุดเลยกรณีที่1นะครับ ส่วนกรณีที่2เป็นไงฮะกรณีที่2นี่ได้มากกว่าลบ14แต่น้อยกว่าใคร น้อยกว่าลบ2นะมากกว่าลบ14แต่น้อยกว่าลบ2นี่ แหมจริงๆแล้วกรณีลบ14นี่ต้องระวังนะฮะ เดี๋ยวก่อนกรณีเนี่ยทำให้เกิดนะฮะการมีคำตอบที่มากกว่า0นะที่พี่ดอนเขียนเนี่ยแต่ทั้งหมดทั้งมวลต้องถูกบล็อกด้วย universe universe ของฉันบอกว่าอะไรฮะ universe ของฉันบอกว่านี่เธอต้องเป็นไงแหมลบ5อยู่ไหนลบ2นี่ลบ5พี่ดอนเขียนตรงนี้เนาะ นี่กับอะไรครับกับ2 universe ครับบอกว่าเธอไปเกินจากนี่ไม่ได้นะนี่สีแดงนี่คือเส้นที่ทาง A ที่ทำให้สมการมีคำตอบ เด็กๆเห็นไหมสีแดงนี่คือ A ที่ทำให้สมการมีคำตอบดังนั้นไอ้คำตอบที่เป็นบวกที่ว่าเนี่ยจะต้องอยู่บนฐานของมีคำตอบนะฮะคำตอบที่ได้จึงเป็นบริเวณนี้เห็นไหม นี่เห็นไหมถูกสีแดงบล็อกสีแดงควบคุมจบคำตอบก็คือลบ infinity ถึงปิดลบ5ทีนี้เหลือลบ14อีกตัวพี่ดอนขอเช็คครับนะเวลาอยู่รอยต่อนี่เด็กต้องระวังนะฮะขอเช็ค ลองเช็คดูซิว่า a เป็นลบ14สมการมีคำตอบมากกว่า0ไหม มีคำตอบที่เป็นบวกไหมพอแทน a เป็นลบ14ไปที่โจทย์ครับเด็กๆที่น่ารักครับมันจะได้ x กำลังสองใช่ไหม นะ a เป็นลบ14บวก2มันได้ลบ12ลบ12คูณ2ดูนะมันได้ เท่าไหร่นะอีกรอบนี้ลบ14บวก2เป็นลบ12ลบ12คูณ2เป็นลบ24นะลบ 24x ลบ14บวก14ได้0ไอเด็กๆที่น่ารักทุกคนครับ นี่คาฟู a เป็นลบ14ปรากฏว่าพี่ดอนดึง x ออกแล้วเหลือ x ลบ24โอ้ใช้ได้ครับ นะฮะได้ x ออกมาเป็น0หรือ24นั่นก็มี1คำตอบที่เป็นบวกก็แปลว่านะฮะไม่ได้โปร่งนะครับนะณจุดนี้ทึบด้วยครับแปลว่าใช้ได้จ้ะเพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้จึงเป็นอะไรครับ นะ a อยู่ในช่วงลบ infinity จนถึงลบ5ปิด ใช้ได้หมดเลย นี่คือ a ที่ทำให้สมการมีคำตอบเป็นจำนวนจริงบวกอย่างน้อย1คำตอบ ไม่ธรรมดานะข้อนี้ นะต้องบอกว่าข้อนี้ไม่ธรรมดานะเด็กๆต้องระวัง นะครับต้องระวังเรียบร้อยจ้ะ นะเสียเวลาพอสมควรเลยนะฮะ